สวัสดีค่ะ พิชนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว รอบนี้พิชจะมาอัปเดตชีวิตตัวเอง ที่ต้องมาอาศัยอยู่กลางดงโควิดในทวีปยุโรปสำหรับเพื่อนที่เพิ่งผ่านเข้ามาครั้งแรกนะคะ คือพิชเป็นคนไทยที่มาเรียนต่อโทที่ยุโรป แล้วก็ได้งานทำต่อที่นี่อยู่ที่ทิโรลประเทศออสเตรีย ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับประเทศอิตาลีเลย ศูนย์กลางการแพร่ระบาดไวรัส โควิดในทวีปยุโรป ตอนนี้ที่ออสเตรียเนี่ยโอเคแล้วนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย วันหนึ่งก็คือติดประมาณว่าไม่ถึง 100 คนแล้วอาจจะเป็นแบบเกิน 50 โมโมเลยพวกนี้ มาตรการกักตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่อนปลนลงไปเยอะแล้ว ห้างร้านต่างๆก็ทยอยเปิดมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภา ซึ่งคนก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะ แต่ว่าคือมันเศรษฐกิจมันก็เริ่มไปต่อหน่อยนึงแล้วอ่ะ คนก็เริ่มออกจากบ้านมากขึ้น พิชก็ออกจากบ้านแล้วนะคะ พิชนี่ไปถีบจักรยานเสือภูเขามารอบนึงแล้ว เป็นทริปแรกของปี 2020 เลย ใครยังไม่ดูคลิปจักรยานเสือภูเขาของพิชอย่าลืมแวะไปดูได้นะคะ ส่วนเรื่องหน้ากากนะคะ ตอนนี้ที่ออสเตรียเนี่ย เวลาคนไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตกับเวลาคนไปรับของจากไปรษณีย์หรือเวลาคนไปขึ้นรถสาธารณะอะไรเงี้ย ก็ต้องใส่หน้ากาก ปิดปากปิดจมูกทุกคนแล้ว ถ้าใครไม่ใส่จะโดนตำรวจนะคะ ปรับทันที 25 ยูโร หรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 1,000 บาท แล้วก็โดนกันค่อนข้างเยอะมาก ที่นี่เนี่ยมีนายกที่อายุ 33 เอง ชื่อเซบาสเตียน คัวส แต่ว่าเขาทำงานค่อนข้างแบบโอเคเลยอะพูดจาสื่อสารเคลียร์ รัฐบาลเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องนะ ก็ทำงานกันแบบโหดมากเลย ประชุมกันทุกวี่ทุกวันเพื่อที่จะ วางแนวทางรับมือกับสถานการณ์ไวรัส กับสถานการณ์เศรษฐกิจที่จะตามมา แล้วก็สื่อสารกับประชาชนตลอด แล้วมันทำให้ คนที่อยู่ในประเทศอะค่ะค่อนข้างเบาใจ ฝ่ายค้านเขาก็ดีนะ คือแบบเขาไม่มานั่งทะเลาะกันนะ ถ้าเกิดว่ามีความเห็นไม่ตรงกันนะ เขาก็พูดกันด้วยแบบเหตุผล มันมีรอบนึงที่นายกเนี่ยอยากจะเอาเงินของประเทศนะ เงินภาษีของประชาชนนะไปช่วยประเทศซีเรีย ซึ่งเป็นประเทศที่เกิดสงคราม แล้วก็คือจนมากๆเลย เขาก็มีสถานการณ์ไวรัสอยู่เหมือนกัน ก็คือจะเอาเงินไปช่วยเขา ฝ่ายค้านก็ออกมาเลยจ้า แล้วก็มาเบรกว่าเอ้ยมันไม่ได้นะ เงินภาษีของคนที่นี่ก็ต้องเป็นของคนที่นี่ ก็คือเราก็แย่เหมือนกัน ก็ต้องเอาเงินตรงนี้มาช่วยคนที่นี่ก่อน สุดท้ายมันก็ตกไปนะคะ ถ้าเอาไปช่วยพิชก็แบบไม่โอเคเหมือนกัน เพราะว่าพิชทำงานที่นี่แล้วก็จ่ายภาษีที่นี่ เงินที่เขาจะเอาไปช่วยนั่นนะมันก็เงินพิชเหมือนกัน ภาษีที่นี่นะคะ จ่ายกันโหดมากๆ คือเงินเดือนพิชอะหายไปเลย1ใน3ภาษีโหดจริงค่ะ แต่ว่า รัฐบาลเขาก็เอามาพัฒนาประเทศไง แล้วเวลาที่เขาจะเอาไปทำอะไรที่แบบมันไม่ตรงใจคนจ่ายภาษีอ่ะ มันก็ตรวจสอบได้แล้วก็เบรกได้ ทีนี้พิชขออัปเดตชีวิตตัวเองหน่อย ตอนเมื่อประมาณ ครั้งที่แล้วค่ะ ที่พิชอัดคลิปเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาครั้งแรกเนี่ย พิชมีอาการแบบไอแห้งๆ แล้วก็หายใจไม่เต็มปอดด้วย คือพิชก็แบบ assume ไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยติดไวรัสโคโรนาแน่ๆเลย มันมีข่าวที่คนไทยในยุโรปอะค่ะมีปัญหาหลายๆคนเนาะที่แบบว่า ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็แล้วแต่แต่แบบมีอาการเนี่ยแล้วอยากตรวจ แล้วโรงพยาบาลที่ยุโรปเนี่ยเขาก็แบบปิดไม่รับให้ตรวจอะไรพวกนี้คือให้อยู่บ้าน แต่ว่าสำหรับประเทศออสเตรียนะคะไม่มีปัญหาถึงแบบนั้นนะคะ คือที่นี่จะไม่มีมาแบบบอกว่าเอ้ยคุณเป็นชาวต่างชาติ เราไม่ให้เข้าโรงพยาบาลไม่ให้รับการรักษาตรวจไวรัสโคโรนาที่นี่อะค่ะ ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายที่ประเทศออสเตรียก็คือถ้าเกิดสงสัยว่าตัวเอง แบบมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยก็จะมีเบอร์ฮอตไลน์ให้โทรไปหาคุณหมอ แล้วเขาก็จะส่งคนมาที่บ้านมาเก็บตัวอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อาจจะไปตรวจสัก 2-3 วัน แล้วเขาก็จะบอกว่าเราเป็นอะไรมาคือพีทมีเพื่อนเป็นหมอ ตอนที่พีทแบบสังเกตอาการตัวเองว่าเริ่มมีไอแห้งๆแล้วก็หายใจไม่เต็มปอดพีทก็คิดว่าตัวเองเป็นใช่ไหมแล้วก็คิดเหมือนกันว่าจะไปตรวจคือสุดท้ายแล้วพีทไม่ได้ตรวจนะคะที่ assume ไปว่าตัวเองเป็นเนี่ยก็ใช้ ใส่หน้ากากป้องกันตัวเองจากคนอื่นไม่ใช่สิป้องกันตัวเองไม่ให้ไปติดคนอื่น <laughs> งงเลยพูดไม่ถูกคือที่นี่อ่ะตรวจไม่ตรวจอ่ะมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่พอตรวจแล้วอาการไม่หนักมากเขาก็ให้อยู่บ้านแล้วก็ให้ดูอาการกักตัวหายใจเองไม่ได้ถึงให้ไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ค่อยให้ยาต้านไวรัสทำไมไม่ให้ไปนอนโรงพยาบาลเลยหรือให้ยาต้านไวรัสเลยเพราะว่าร่างกายอ่ะมันสามารถสู้กับเจ้าไวรัสตัวนี้ได้แล้วยาต้านไวรัสที่มีอยู่มันไม่ใช่ยาต้านไวรัสโคโรนาโดยตรงแต่ว่า มันเป็นยาต้านไวรัสที่ใช้ต้านไวรัสเอดส์ต้านไวรัส ที่รุนแรงคือยาต้านไวรัสพวกนี้มันมีผลข้างเคียงแล้วผลข้างเคียงเนี่ยมันให้ผลเสียมากกว่าผลดีถ้าเอาไปใช้กับคนที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ยังหนุ่มสาวอยู่เขาก็เลยไม่ใช้กันเขาก็เลยเอาให้ใช้เฉพาะคนที่แบบอาการหนักจริงๆแล้วก็คนที่แบบแก่อะไรพวกนี้คือถ้าเกิดไม่ใช้คือตายแน่ๆใช้ไปมันมีผลเสียข้างเคียงแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าปล่อยให้ตายใช่ไหมสุดท้ายแล้วพิชก็เลยตัดสินใจไม่ไปตรวจเพราะว่าตรวจก็ไม่ได้อะไรเราก็ พยายาม save ตัวเองไม่ไปใกล้คนอื่นที่เราอาจจะไปติดเขาได้พอเวลาผ่านไปแล้วพิชก็ อาการพวกแบบไออะไรอย่างงี้หายใจไม่เต็มปอดอ่ะมันก็หายไปพิชก็เลย ไม่รู้ว่าตัวเองติดไหม แต่ตอนนี้ถ้าเกิดติดก็คือหายแล้ว คือไม่มีอาการแล้ว ตอนนี้พิชก็เริ่มแบบคิดแบบอยากกลับไปเยี่ยมประเทศไทยแล้ว เพราะว่าพิชวางแผนว่าจะกลับประเทศไทยไปเมื่อปลายเดือนเมษาซึ่งผ่านมาแล้วนะคะ พิชจองตั๋วเครื่องบินกับการบินไทย คือไม่ได้จองกับการบินไทยโดยตรง แต่ว่าจองกับเอเจนซี่ เป็นเว็บไซต์เอเจนซี่นะ แล้วพอตั๋วมัน cancel ปุ๊บ พิชก็ส่งอีเมลไปหาเอเจนซี่ที่พิช book ตั๋วเครื่องบินด้วยแล้ว แต่เขาก็ไม่ตอบพิชเลย เดี๋ยวพิชจะลองติดต่อการบินไทยไปอีกรอบนึง ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าแอบได้ข่าวอยู่ว่าการบินไทยก็อาการหนักอยู่เหมือนกัน รัฐบาลก็พยายามจะอุ้มอยู่ ก็ขอให้การบินไทยอยู่รอดปลอดภัยนะคะ เพราะว่าอยากได้ตังค์คืน คือจองตั๋วไปก็หลายบาทอยู่เหมือนกัน ที่ตั้งใจจะกลับไทยไปรอบนี้ตอนแรกที่วางแผนพิชกะว่าจะกลับไปกินมะม่วงที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านมีสวนมะม่วง ปรากฏว่าตอนนี้แม่ไลน์มาบอกว่ามะม่วงร่วงหมดแล้วสุกนั่นแหละ คงไม่ได้กินแล้วแหละ ถ้าเกิดได้กลับไป ซึ่งก็ไม่รู้จะได้กลับอีกทีเมื่อไหร่เนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยปิดสนามบินไม่ให้เครื่องบินพาณิชย์จากต่างประเทศเข้าจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาก็คือยังไม่ให้เข้า คือถ้าเกิดคนไทยที่อยู่ต่างประเทศจะอยากกลับประเทศไทยก็คือต้องบินหลังจากนั้น ช่วงนี้ที่ออสเตรียเนี่ยอาหารเอเชียพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้ค่อนข้าง เข้ายากหมากแพงอยู่เหมือนกันนะ คือพิชซวยด้วยพิชแบบไม่ได้ตุนข้าวสารไว้เยอะ ปกติพิชจะซื้อข้าวสารกระสอบใหญ่ๆประมาณ 20 กิโลกรัมเป็นข้าวหอมมะลิ คือพิชไม่กินข้าวยี่ห้ออื่นนะ พิชกินข้าวหอมมะลิของไทยเท่านั้น ที่บ้านพิชเนี่ยทำข้าวด้วยไงคะ แล้วก็สีข้าวกินเอง พิชก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกกิน ก่อนที่ไวรัสโคโรนาจะระบาดในยุโรปเนี่ย ข้าวหอมมะลิที่ขายอยู่ต่างประเทศขายประมาณโลละ 2 ยูโร คือตีเป็นเงินไทยแบบกลมๆก็ประมาณ 80 บาท แต่เมื่อสักประมาณ 2-3 วันก่อนพิชขับรถไปร้านเอเชียอีก แล้วก็ไปถามเขาบอกว่าข้าวหอมมะลิขายโลเท่าไหร่ มันเปลี่ยนราคาค่ะเพื่อนๆ มันคูณ2เลย คือจาก 80 บาทมันกลายเป็น 160 บาทคือแบบซื้อไม่ลงเลยช่วงนี้ก็เลยแบบอดข้าวนิดหน่อย แต่ว่าอย่างอื่นก็พอมีบ้าง เพราะว่าพิชเก็บไว้เยอะเหมือนกัน พวกปลากระป๋องมาม่า แล้วก็พริกสดพริกแห้งอะไรพวกนี้ก็ยังมี แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้กลับไทยเลยจนสิ้นปีอะไรเงี้ย <laughs> ก็อดอยากเหมือนกันนะ ก็ภาวนาขอให้สนามบินในประเทศไทยเปิดเร็วๆ จะได้กลับบ้านไปตุนของมากินได้ เดี๋ยวมาพูดเรื่องชีวิตการทำงานมั่งดีกว่า พิชได้งานทำเป็นวิศวกรอยู่ที่ประเทศออสเตรีย ก็คือทำเต็มเวลานั่นแหละ แต่ว่าพอเกิดวิกฤตโคโรนาขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาบริษัทของพิชก็ให้ทำงานเป็นเขาเรียกว่า Kurzarbeit เป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งมันก็คือการลดจำนวนชั่วโมงการทำงานลง ตอนแรกพิชทำเกือบๆ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ตอนนี้ลดเหลือแค่ 50% ก็คือทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ คือจริงๆแล้วที่ออสเตรียเนี่ย ตอนที่โดนไวรัสบุกครั้งแรกเนี่ย คนตกงานทันทีเกือบแสนคน คือมันจะมีหน่วยงานชื่อว่า RMS เขาก็จะดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลย พอคนแบบตกงานเขาก็จะจ่ายเงินช่วยให้ทุกเดือนทุกเดือนจนกว่าคนคนนี้จะได้งานใหม่ RMS เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่คนที่ตกงาน แต่ว่าช่วยบริษัทด้วยก็คืออย่างกรณีพีชเนี่ยค่ะ คือพีชอะทุกวันนี้ทำแค่ 50%แต่ว่าได้เงินเดือนเท่าเดิมนะ 50%ตรงเนี้ยบริษัทพีชก็จ่ายเงินให้พีชแล้วอีก 50%น่ะหน่วยงานรัฐบาลที่ชื่อ RMS นี่แหละก็คือให้พีช RMS ทำอย่างนี้ทำไม 1 ช่วยคนให้ไม่ต้องตกงาน 2 ช่วยบริษัทก็คือบริษัทก็ไม่ได้อยากปล่อยให้คนแบบหายไปหรอกใช่ไหมพอมันมีวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะว่าหลังวิกฤตอ่ะเขาก็ต้องแบบต้องไปไล่หาจ้างคนอีก มันก็ไม่สะดวกกันทั้งสองฝ่าย คือ Kurzarbeit เนี่ยมันเป็นนโยบายของประเทศในกรณีที่มันมีวิกฤตเศรษฐกิจ หรือว่าวิกฤตอย่างไวรัสโคโรนาพวกบริษัทห้างร้านโดนผลกระทบ เขาก็เลยให้พนักงานเนี่ยทำลดจำนวนเวลาทำงานลง แต่ว่าไม่ต้องออกจากงาน วิกฤตไวรัสครั้งนี้ค่ะ มันเหมือนแบบเป็นเฟสแรกนะ ที่ตามมาแน่ๆเลยก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ไวรัสมันระบาดหนักๆอะทุกอย่างหยุดหมดเลย คนทำงานไม่ได้ แล้วเศรษฐกิจมันไม่ไปต่อ หลายๆบริษัทก็แบบล้ม พิษมีเพื่อนเป็นสถาปนิกอยู่ที่นี่ บริษัทเขาว่าค่อนข้างแบบดูดีเลยนะ รับโปรเจกต์ใหญ่ๆ น่าจะแบบมีเงินเยอะ แต่ว่าเมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ บริษัทนี้ก็ไม่จ่ายเงินเดือนให้เพื่อนพิษ แล้วทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ไปไปมาๆสรุปว่าบริษัทอะล้มคือแบบเจ๊งเลย แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายให้พนักงาน เพื่อนพิษก็เลยแบบตกงานไปตามระเบียบ ตอนนี้ก็คือเขาก็ยังมีรายได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันมีหน่วยงานที่ชื่อ RMS คอยจ่ายเงินให้กับ คนที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้ คือประเทศออสเตรียรัฐบาลเขาค่อนข้างรวยไง เขาเหมือนแบบมีเงินสะสมมาช่วยคนของเขา พิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิกฤตครั้งนี้มันจะแบบ ใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะฟื้นแล้วรัฐบาลเนี่ยมันจะมีเงินมากขนาดไหนที่จะแบบเอามาอุ้มคน ตั้งเยอะแยะในประเทศได้ คืออันนี้ก็ลุ้นค่ะ แต่ว่าก็ขอให้มันผ่านไปเร็วๆ เพราะว่า อุ้มนานๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ ต่อให้รวยขนาดไหนก็ตาม นอกจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่น่าจะตามมาแน่ๆแล้วนะคะ พิชคิดว่าที่ยุโรปเนี่ยก็จะมี new normal ทั่วโลกมี new normal แหละ แต่ว่าพิชจะพูดถึง new normal ของทวีปยุโรปละกัน สิ่งหนึ่งที่พิชว่าแบบหายไปแน่ๆเลยก็คือการทักทายแบบยุโรปแก้มชิดแก้มอะเมื่อก่อนนะพิชแบบไม่ค่อยชอบมากๆเลยอะมัน จับมือก็ยังโอเคนะ แต่ว่าการทักทายของคนที่นี่อ่ะซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยอ่ะเขาจะแบบกระทบแก้มไง แล้วพิชจะงงว่าจะกระทบกี่ทีกันแน่คะ บางคนก็กระทบ1ที บางคนก็กระทบ2ที บางคนก็กระทบ3ที คือแบบงง ถ้าเกิดว่าเราไปกระทบแก้มกับคนที่เขาแบบหน้าเนียนๆอะไรประมาณนี้มันก็ยังโอเคนะ แต่ว่าฝรั่งหลายๆคนอ่ะก็ผู้ชายอ่ะมีหนวด แล้วก็โกนมาหรือใหม่ๆ หรือว่าโกนมาไม่เกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยโหมันก็แข็งแล้วก็ค่อนข้างจะ irritate แก้ม พิชก็เลยไม่ค่อยชอบการทักทายแบบนี้เท่าไหร่ การหายไปของการทักทายแบบนี้นี่เป็นอะไรที่ถูกใจพิชมากค่ะ นอกจากวัฒนธรรมการทักทายของฝรั่งที่จะหายไปแล้วเนี่ย พิชว่าพวกร้านค้าที่ขายของพวกเสื้อผ้าหรือของที่แบบซื้อออนไลน์ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะหายไปด้วย คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีน้อยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าฝรั่งอ่ะก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เขาพยายามไปอุดหนุนร้านค้าพวกนี้เพื่อที่จะรักษามันไว้ให้ลูกหลานดูว่าเอ้ยจริงๆการใช้ชีวิตวัฒนธรรมของเราเป็นอย่างนี้นะมีร้านขายของอะไรก็ว่าไป แต่ว่าพอมันเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสขึ้นมาเนี่ย คนก็ไม่ค่อยสะดวกใจไปซื้อของตามร้านเท่าไหร่เขาก็ซื้อออนไลน์กันทั้งนั้นใช่ไหมคือแบบค้าขายออนไลน์นี่โตมหาศาลมากค่ะในยุโรป Amazon นี่ได้เงินแบบมหาศาล มีแต่ได้กับได้จากวิกฤตครั้งนี้นะ คือพิชคิดว่าร้านค้าพวกนี้นะ หลังจากวิกฤตครั้งนี้คือได้ตายสนิทจริงๆ และนั่นก็เป็นอัปเดตสถานการณ์คร่าวๆนะคะ ที่พิชพอจะนึกได้ ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมมาเม้นต์กันข้างล่างนะคะ ถามได้พิชก็จะไปตอบให้ ก็ผ่านมาสักพักแล้วเนาะ พิชก็แบบรู้สึกว่าอยากให้มันจบๆไปสักทีวิกฤตไวรัสครั้งนี้คนจะได้ออกไปใช้ชีวิตปกติได้ เศรษฐกิจมันจะได้เดินต่อ แล้วก็นอกจากนั้นพิชขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ แล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสรอบนี้ ขอให้แบบมีกำลังใจแล้วก็ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พีชด้วย ใครมาใหม่อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พีชด้วย วันนี้พีชลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ